สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้สู่สุขคนครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผม ทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนาครับ ทุ่งนาทั้งนั้นเลยนะครับพี่ เจ้าเกี่ยวข้าวไปเบิดแล้วครับพี่น้อง น้ำฝนครับเนี่ย เพิ่นกำลังตีนาไปครับ ของน้ำ น้องนี่เป็นนี่ เดี๋ยวมื้อพามาแนะนำฮูหนูครับมื้อนี้ครับผม รูหนู หนูนานะครับผม หนูทุ่งนาครับผม เป็นคันคูใหญ่เลยครับนี่ นี่เป็นร่องน้ำครับ น่าจะมีหนูผมว่า คิดว่านะ น่าจะมีขุยครับผม แนะนำฮูมัน ขวยหนูนะครับ แนะนำขวยหนูว่า จังใดก็มีโตครับผม พามาเบิ่งครับผม พามาแนะนำฮู หาเบิ่งฮูมันว่ามันมีโตแท้บ่ คือคันใหญ่ครับผม ดักนี่ต้องได้โตครับผม ทางมีฮอยแล่นอยู่นี่ครับผม มีทางอยู่ ทางน่าจะเป็นหนูน้อยครับพี่น้อง นี่หนูใหญ่ครับนี่ นี่ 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 มีโตแท้นอนนี่ครับผม ทางเบิ่งทางแล่น มันลุยๆ อยู่นี่ ถ้ามันแนะนำฮูครับ ฮูงามๆ หามันฮูงามๆ มันมีโต โอ้ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ เบิ่งทางมันครับนี่ คักกว่าคอนกรีตครับผม <laughs> มันลาดยางตัวนี้ครับพี่น้อง <laughs> คอนกรีตว่าปานนี้มันลาดยางครับผม ผมมีฮูแถวๆ นี้แหละผมว่า ทางดีปานนี้ ต้องมีขวยมัน คิดว่าบ่ FC คิดว่าจังใดครับผม เบิ่งขวยครับ เบิ่งฮอยกัดครับพี่น้อง อยู่นะครับ ฮูนี่ครับ บ่ใหม่นะครับ แต่มีฮอยกัดครับผม สังเกตเบิ่งฮอยกัดครับ เห็นว่าฮอยกัดในฮูนี่ครับผม อยู่ครับนี่ ตัวนี้ 100% ครับผม นี่ขวยครับผม ขวยกับใหม่ ขวยเก่านะครับผม แต่หนูอยู่ครับผม ขวยบ่ใหม่นะครับผม นี่ ถืกฝนพร้อมแล้วครับผม นี่ฮอยกัดหญ้าอยู่ครับ หนูใหญ่อยู่ครับผม พุกใหญ่นี่แหละครับ ขวย ขวย <laughs> อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง นี่ นี่ดักก็ได้โตเลยล่ะครับผมนี่ 100% ครับพี่น้อง นี่เบิ่งฮอยกัดนี่ครับผม ฮอยกัดหัวจากขวยนะครับผม จากฮูจากขวยมันครับผม ลงไปนี่ก็เป็นน้ำครับ เป็นร่องน้ำ ไปไรครับผม อู้ นี่ จังใดก็มีครับผม เบิ่งฮอยเพิ่นแล่น แล่นขึ้นมาหากินครับ อู้ นี่ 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 แปวเพิ่น แปว เบิ่งแปวครับผม แปวหญ้าอุดต่างหาก มันสิมีลูกครับผม หญ้าเข้าไปเฮ็ดฮังนะครับเนาะ นี่ เห็นบ่ครับผม แปวมัน ไม้ได้ใส่หนูด้วยครับผม โอ้โห คันนาก็ใหญ่ครับ ลองหนูตะไลครับผม ขวยนี่ โอ้ย ขวยนี่ ขวยหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ขวยหนึ่ง ขวยนี่ก็อยู่เยอะครับผมนี่ เบิ่ง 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 ฮอยแล่นเข้าแล่นออกครับผม แต่เป็นขวยเก่าครับ ขวยมาหากินซื่อๆ ครับผม อาจจะบ่ได้นอนในนี่ครับ หนู แต่มีฮอยแล่นเข้าแล่นออกอยู่นี่ ขวยนี่ก็อยู่ครับพี่น้อง ทาง เป็นหนูน้อยครับผม ฮอยแล่นเป็นหนูหนองขาวครับพี่น้อง นี่ ฮอยบ่ใหญ่ครับผม เพราะว่าหนูมันก็ บางทีมันก็เฮ็ดฮังอยู่ในเขานี่แหละครับผม บ่ได้เฮ็ดฮูนะครับเนาะ บางเทีนะ กบ ไอ้หนู นี่ ฮอยคนมาหากินครับ หาขุดหนูแน่นะครับผม นี่หนูใหญ่นี่ครับผม มันกำลังสิขุดฮูครับ เวลาท่อน้ำพอดีครับ มาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับ ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจให้นำเลยครับผม มีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ก็คือมาว่าดาก็ได้กินครับผม นี่เป็นหนูน้อยขี้ครับผม เป็นหนูตัวแม่ครับนี่ หนูพุกนะครับผม หนูแม่ หนู บ่แม่นหนูเถิกครับผม ไม่ขี้บ่ใหญ่ ขวยบ่ค่อยมีหรอกครับเนี่ย ก็มาแนะนำ มีพ่อบ่กี่ขวยครับ ส่วนมากสิเป็นทางครับ ดักตามทางนี่ครับผม นี่ฮอยหนูน้อยครับผม กัดหญ้า กัดหญ้าบ่หลาย นี่หนึ่ง เนี่ยอยู่นะครับผม ดักได้แล้วครับผม หนูใหญ่ หนูใหญ่ขุด แต่ว่าจะเป็นหนูน้อยมาอยู่หรือเปล่า น้ำมันเข้าแล้ว มีฮอยขุดหากิน จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่ครับผม กับสวัสดีครับผม เรื่องราวดีๆก็จะมาฝาก ก็เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม